ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อ่ะ
ดิวถามเรื่องพี่ไผ่นิดนึง
ค่ะ
ข่าวลือมาอีกแล้ว unfollow กันเลยยังไง
อ๋อก็ค่ะก็มี unfollow กันค่ะแล้วก็กลับไป follow แล้ว
ทำไมอ่ะ
นะคะ
ค่ะ ดิวว่าตอนนั้นอาจจะแบบดิวคือ unfollow กันไปนานแล้วนะคะแล้วก็กลับมา follow กันนานมากแล้วแต่อาจจะด้วยยังไม่ได้เจอพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันเพราะอะไรมีเรื่องอะไรต้องอันครับ
ก็
งอนนิดนึงก็
มันนานจนจำไม่ได้แล้วอะว่าเป็นเรื่องอะไรแต่แต่ก็คง unfollow ด้วยอารมณ์อยู่แล้วล่ะค่ะก็คือแบบว่า ไม่แน่ใจด้วยค่ะว่าใคร un ใครใช่ก็คือแบบว่า ก็คงก็คงแบบว่า แบบ เถียงเถียงกันนิดหน่อยมั้งคะแล้วก็แบบ unfollow อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปด้วยอารมณ์แหละ
หลายคนก็มองว่า มันรุนแรงถึงขนาดบอกว่าเอ้ยต้องเลิกกันหรือเปล่า unfollow กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วพี่ไผ่เขาจะเป็นคนแบบว่าเวลาโกรธอ่ะเขาจะชอบ unfollow ดิวไง
อ๋อ
เขาอ่ะจะชอบแบบเวลางอนก็จะ unfollow ดิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดิวแบบแล้วดิวจะเป็นคนไม่เช็คว่าใครตามดิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเกิดอะไรก็ไม่รู้ไปดูมั้งแล้วก็เห็นดิวว่านะเรื่องมันน่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนดิวเห็นว่าเขา un ดิวก็เลย un บ้างแค่นั้นเองเหมือนแบบเด็กทะเลาะกันอ่ะไม่ได้เป็นสาระเลยค่ะ
ชินไหมคะ
เขาก็งอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ลงรูปคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งคะเขาก็งอน
มันยังเป็นเรื่องที่ยังงอนกันอยู่ใช่ไหมคะดิวกับพี่ไผ่เองเรื่องเลิกคู่
เขาก็จะมีน้อยใจบ้างอะค่ะ แต่ก็แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ พอแบบโดนถามปุ๊บก็ก็รีบกด follow ทันทีเลย
อันนี้คือเขาก็ฟอลเราด้วยแล้วใช่ไหมครับ
หนูว่าเขาน่าจะ follow หนูแล้วนะคะ <laughs> น่าจะน่าจะ follow แล้วค่ะ
แต่กลับกลับมาฟอลกันด้วยอารมณ์ความรักเหมือนเดิม
ก็ก็พอดีปุ๊บเขาก็ follow เขาอันอันฟอฟออยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะ ไม่ค่ะปกติค่ะ
จริงๆแล้วความสัมพันธ์ณตอนนี้มันโอเคยัง
ก็ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ปกติดีแล้วอะค่ะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแต่ทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆดูไปอะดิวว่าแบบ ดิวว่าความสัมพันธ์ของคนเราสองคนมันมันเป็นอะไรที่เรื่องของคนสองคนมันเป็นอะไรที่แบบมันคาดคะเนไม่ได้อยู่แล้วอะเนอะว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เวลาแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันโอเคไหมมันก็ไม่มีอะไร
เหมือนเราทะเลาะกันบ่อยอะค่ะพักหลังๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เชิงทะเลาะบ่อยหรอกค่ะแต่เหมือนปัจจัยในชีวิตมันเปลี่ยนไปมันก็มีอะไรที่ต้องแบบเขาเรียกไงปรับจูนกันถ้าจูนได้ก็ได้แต่ถ้าจูนไม่ได้มันก็อาจจะต้องแบบว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือมันอาจจะเป็นด้วยชีวิตที่มันมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นมามีงานเพิ่มมากขึ้นมามีธุรกิจเพิ่มขึ้นมาซึ่งซึ่งมันก็เป็นปัจจัยที่เปลี่ยนไปซึ่ง เราก็ต้องปรับจูนกันนะคะ
ถึงขนาด unfollow กันนี่ต้องทิ้งระยะห่างเลยไหมคะดิว
ดิวว่าจริงๆเรื่องเรื่อง unfollow มันไม่ใช่เรื่องเรื่องสำคัญเลยสำหรับสำหรับตอนนั้นที่เหมือนจะมีปัญหากันนะคะถ้าถ้า unfollow กันมันคงเป็นเรื่องแบบติงตองที่ทะเลาะกันไร้สาระมากกว่าเหมือนเหมือนคู่ทั่วไปเหมือนเด็กอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่ไผ่เขาก็จะมีมุมเด็กของเขาแบบนี้อยู่แล้วมันมันไม่ใช่สาระอะค่ะ
แต่บางกระแสมันก็บอกว่ามันมีเกี่ยวกับบุคคลที่สามที่เป็นหุ้นส่วนเราในธุรกิจใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเออ
ไม่จริงๆไม่มีหรอกค่ะก็เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นมันมันมันไม่มีหรอกค่ะค่ะ
แบบคู่เราพอเวลามีปัญหาทีไรมันจะมีแบบมือที่สามเข้ามาโยงตลอดเลยอะ
ถ้าดิวมีบ้างก็ดีเหมือนกัน <laughs> แต่มันไม่มีหรอกค่ะ
อันนี้ก็ทำให้หุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนผู้ชายมันวางตัวลำบากไหมครับเพราะว่า
เขาก็เกรงนะคะเขาก็เกรงกันละค่ะแต่ทุกคนก็คือค่อนข้างจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรยังไงแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนดิวตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนดิวตั้งแต่เรียนเรียนด้วยกันเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วพี่ไผ่ก็เคยเจอครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอาจจะไม่สบายใจบ้างก็มีบ้าง
ว่าเขาพอทราบข่าวบ้างว่าเฮ้ยมีข่าว
โอ้ยทุกคนทุกคนก็ทราบข่าวค่ะแต่ทุกคนก็ยินดีเพราะว่าเหมือนได้ได้โปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ทุกคนก็พอเริ่มจริงจังกันไปทุกคนก็เริ่มกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตัวเขาต้อง
แต่เราก็
อย่างตัวเขาต้องไปเฝ้าไหมคะเวลาแบบเราไปเจอกับหุ้นส่วนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยไปเฝ้าค่ะ
เราทำยังไงให้พี่ไผ่สบายใจว่าเออเราแบบบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราทำงานอ่ะมันไม่มีอะไรคือดิวไม่มีอะไรเลยที่ดิวสามารถจะพิสูจน์ให้เขารู้ว่าดิวบริสุทธิ์ใจหรือไม่แต่คือถ้ามันไม่มีอะไรมันก็คือไม่มีอะไรอะค่ะ
อืม
เชื่อไหมคะตั้งแต่เกิดเรื่องมาถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเช็คโทรศัพท์อยู่ดีเลยมีแต่เขาเช็คโทรศัพท์ดิวแต่คือแบบ ดิวก็เขาก็ไม่ถามว่าแล้วเขาก็ถามดิวว่าแล้วทำไมดิวไม่เช็คโทรศัพท์เขาอะไรอย่างเงี้ยดิวก็ไม่เช็คอยู่ดีอะค่ะใช่
ปล่อยวางเหรอคะดิว
เป็นคนไม่เคยเช็คโทรศัพท์คนที่เราแบบศึกษาดูใจด้วยอยู่แล้วเลยเพราะดิวแค่รู้สึกว่ามันเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาแต่จะดีหรือจะไม่ดีมันก็อยู่ที่ทางเลือกที่จะเดินอยู่แล้วเพราะความลับไม่มีในโลกแล้วค่ะ
เหมือนเราใช้ความไว้ใจมัดใจเขาอย่างงี้เปล่าคะเขาก็ไม่มีสาเออมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าเรียกว่าใช้ความไว้ใจมัดใจเลยเป็นพวกไม่ชอบเช็คเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นคือแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเสียเวลามานั่งแบบ เช็คอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบ แบบอย่างนั้นอะเออ
พวกที่พี่ไผ่เช็คเขาก็เหมือนก็ไม่ได้ไว้ใจ
ไม่ค่อย
เขาจะ
เรา
ไว้ใจเรา
มีจริตเขาจะมีจริตเป็นผู้หญิงมากกว่าส่วนดิวอะจะมีจริตเป็นผู้ชายมากกว่าถ้าพูดได้เห็นภาพอะเพราะฉะนั้นคือดิวจะเฉยอยากทำอะไรก็ทำ
หรือว่าเราทำตัวแบบให้เขาไม่ค่อยไว้วางใจเขาเลยต้องเช็คอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะสวยขึ้นหรือเปล่า เอออาจจะไม่ได้ทำตัวอะไรอาจจะสวยขึ้นก็ได้ไม่มีอะไรหรอก
เวลาเขาเช็คเราบ่อยๆเราให้เขาเช็คไหมเราโอเคไหมการที่เขาเช็คบ่อยๆมันทำให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็เช็คไปค่ะก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วในโทรศัพท์ก็ก็เขาสบายใจจะเช็คก็ให้เขาเช็คไปค่ะ
อย่างงี้จะมี
พี่ดิวเห็นว่าล่าสุดเพิ่งไปทำบุญมา
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ก็เป็นทริปที่บรรดาแม่แม่พี่หวานเจี๊ยบพี่แอมพี่ยอดพี่โจรี่โจทุกคนนะคะคือแบบว่าจัดทริปให้กับน้องๆทุกคนที่อยู่โดยที่แบบว่า ดิวจริงๆแล้วดิวเข้าใจว่าเราทุกคนอะคือไปด้วยกันแต่ดิวเพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันว่าคือเขาแบบออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างคือให้ไปเพราะว่าคงหวังดีกับน้องๆที่อยู่ในบ้านจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ซึ้งใจนะอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเสริมดวงอะไรฮะ
ก็ ก็คือไหว้พระทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็มีมีออกทริปไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนึ่งคืนพอมันทริปนี้เสร็จปุ๊บดิวก็รู้สึกนะคะว่าแบบพอกลับมาปุ๊บมันก็จะมีความรักความผูกพันกันอย่างดิวกับน้องกวางเดอะเฟสอย่างเงี้ยก็หลงทางกันไปแบบคนอื่นถึงสี่โมงเย็นดิวถึงสองทุ่มก็อยู่บนรถตู้ด้วยกันมันก็ผูกพันกันอ่ะมันก็มีอะไรที่แบบมันมันดิวว่าทริปนี้มันเกิดประโยชน์อะค่ะแล้วพอหลังจากทริปนี้ก็เขายังมีคุยเลยว่าเอออาจจะมีทริปอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งซึ่งพี่พวกพี่เขาคือ support น้องๆทุกคนจริง
กระชับมิตรเด็กในค่ายด้วยกัน
ๆไม่พวกเรารักและสามัคคีกันอยู่แล้วเนาะแต่ก็คือแบบว่าพอต้นปีมาเขาก็คงอยากมีทริปทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแต่ทริปไปเที่ยวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบว่าเด็กในค่ายทุกคนจะได้แบบงานปังๆกัน
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีค่ะ
มีขอเรื่องงงเรื่องงานอะไรไหมคะ
เวลาทำบุญไม่หวังผลอยู่แล้วค่ะใช่
ให้ความรักแข็งแรงนะคะ
ใช่ทำบุญหวังผลแล้วเดี๋ยวไม่ได้ผล
ขอให้
ไม่ได้พาไปทำพิธีเสริมอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ก็ก็ทำบุญไหว้พระตามปกติอะค่ะดิวก็ไม่รู้ว่าว่ามันเป็นพิธีเสริมหรืออะไรยังไงค่ะ
อาดิวอ่ะขออีกเรื่องนึงค่ะอาดิวหาสงกรานต์นี้จะ
ค่ะ
กระชับรักอะไรกับไผ่
สงกรานต์นี้มี plan แล้วค่ะ
ยังไงคะ
ไปมีมีแม่ไปด้วยค่ะมีพี่หวานไปด้วยมีคุณแม่ดิวไปด้วยไปกันเยอะเลยค่ะไปกันเป็นกรุ๊ปเลยก็ประมาณยี่สิบกว่าคนเลยค่ะไปต่างประเทศ
เออ ทำไมเลือกที่ ทำไมเลือกที่จะไปเยอะไม่ไปกันสวีทสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นคนชอบเที่ยวกันเยอะๆอยู่แล้วไม่ไม่เคยอืมส่วนตัวเราไม่เคยเที่ยวกันสองคนอยู่แล้วไงค่ะ
ไปด้วยใช่ไหมคะดิว
มีพี่ไผ่ไปด้วยค่ะ
เออไปที่ไหนอะ
ไปญี่ปุ่นค่ะแต่ไปเมืองที่ไม่เคยไปกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกันยี่สิบกว่าคน
กี่วันคะไป
พี่ไผ่
เอ่อน่าจะห้าวันค่ะ
พี่ไผ่ไม่เสียดายหรอกค่ะไม่ได้สวีทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อพี่ไผ่ไม่ไม่ไม่เขาไม่เขากับดิวไม่ค่อยสนิทกันอยู่แล้วอะค่ะ
พี่ไผ่ออกให้ทุกคนไหมคะดิว
นี่ทริปนี้ดิวออกให้เขา อ่าทริปนี้ดิวออกให้เขาค่ะ
เออทำไมคลิปนี้เราออกให้เขา
หนักขนาดไหนคะของให้เขา
ก็มันไม่แพงมากค่ะ <laughs> ก็เลยออกให้เขา
ทริปกระชับความสัมพันธ์
อ๋อแล้วเรื่องเบอร์ที่แพงมาก
ก็แบบว่าก็เอาพอดีพอดีเลย ค่ะ
เรียกว่าเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ได้ไหมดิว
ไม่หรอกค่ะเราเราคุยกันไว้อยู่แล้ว plan ที่จะไปตอนสงกรานต์เนี่ยคือคุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ
โอเคค่ะ